สาวไทยในลอนดอนพากินพาเที่ยวสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมากินส้มตำนะคะ แล้วก็นี่ ขนมจีน ต้ม ไม่ได้ตำใส่กะมะละกอนะคะ ตำแยกต่างหากใส่ลงไปเลยค่ะ กินแซ่บๆ วันนี้วันหยุดนะคะ พรุ่งนี้ทำงานกันใช่ไหมคะทุกคน แซ่บขออนุญาตใช้มือนะคะ แซ่บแท้แซ่บแท้ เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดนะคะ ลูกไหนใหญ่ ลูกนี้เล็ก กินลูกนี้ก่อนปอกเปลือกเลยค่ะ คือมันอ่อนแท้ ดูนะคะ กินกับส้มตำอร่อย ไปค่ะ พริก 16 เม็ด ซดน้ำเลย เผ็ดค่ะ เผ็ดค่ะ ไปทำทาน เผ็ดค่ะ ไปทำทานกันนะคะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย